สวัสดีครับน้องๆ มีน้องๆหลายคนนะครับเคยถามเข้ามานะครับว่าทำไมพี่สมบอยนะครับร้องเพลงเก่งร้องเพลงเพราะจังนะครับแม่นะครับยังไงต้องขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับคำชมนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนนะครับอยากจะร้องเพลงให้เก่งเหมือนพี่สมบอยนะครับวันนี้นะครับพี่สมบอยมีเคล็ดลับจะมาแนะนำครับเชิญรับฟังกันครับผม ย่า อยากจะฝึกร้องเพลงให้เก่งอยากจะหัดอยากจะขับร้องเพลงให้เก่งแต่ไม่มีที่ไหนที่พอให้เสียงได้เปล่งแถมโควิดแบบนี้คงออกไปไหนไม่ได้หรอก แต่เดี๋ยวก่อนเพราะยุคนี้มันยุคใหม่อยากจะขับอยากจะร้องก็คงไม่ใช่เรื่องใหญ่เปิดมือถือขึ้นมาแล้วโหลดแอปอันนี้มาใส่แอปร้องเพลงสุดเจ๋งคุณอาจได้เป็นนักร้องคนใหม่
แอปร้องเพลงต้อง Star Maker Star Maker Star Maker
จะร้องเดี่ยวร้องหมู่ก็ร้องได้ทุกเพศวัย
แอปร้องเพลงต้อง Star Maker Star Maker Star Maker
โหลดเลยโหลดเลยจะได้ร้องเพลงก่อนใคร
เอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่พี่คอสตูมแมนมายังไงเนี่ย
อ๋อพอดีผมเดินผ่านมาเห็นกำลังพูดถึงแอป Star Maker อยู่ผมน่ะโหลดแอปนี้มาแล้วเจ๋งจริงเหมาะกับการซ้อมร้องเพลงมากๆมีฟังก์ชันต่างๆให้เลือกเล่นได้มากมายไม่ว่าจะร้องเดี่ยวหรือร้องกับเพื่อนหรือแม้แต่จะสร้างกลุ่มร้องกันเป็นครอบครัวก็สามารถทำได้ในแอป Star Maker นี้ได้เล
และนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีฟังก์ชันปาร์ตี้ด้วยนะครับซึ่งเป็นห้องร้องคาราโอเกะแบบออนไลน์นะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถเข้าไปพูดคุยกับสมาชิกท่านอื่นในห้องนี้ได้ด้วยนะครับรวมไปถึงการเข้าไปร่วมร้องเพลงร่วมฟังเพลงกับสมาชิกท่านอื่นๆในห้องนี้ได้ด้วยนะครับแหมนะฮะก็เรียกได้ว่านะครับไม่เหงากันอย่างแน่นอนนะครับกับแอป
ย
Star Maker นี้นะครับผมอ้าว
แอปร้องเพลงต้อง Star Maker Star Maker Star Maker
จะร้องเดี่ยวร้องหมู่ก็ร้องได้ทุกเพศวัย
แอปร้องเพลงต้อง Star Maker Star Maker Star Maker
โหลดเลยโหลดเลยจะได้ร้องเพลงก่อนใคร
อย่าลืมนะครับน้องๆครับแอปร้องเพลงแอปร้องคาราโอเกะดีๆแบบนี้นะครับต้องแอป Star Maker เท่านั้นนะครับมีให้โหลดทั้งเวอร์ชัน Android และ iOS นะครับสามารถโหลดได้ที่
จะร้องเดี่ยวร้องหมู่ก็ร้องได้ทุกเพศวัย
Google Play Store นะฮะหรือว่า App Store นะครับหรือว่าถ้าใครไม่สะดวกนะครับสามารถกดจากลิงก์ด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับโหลดแล้วอย่าลืมรีวิวห้าดาวกันด้วยนะครับผม
โหลดเลยโหลดเลยจะได้ร้องเพลงก่อนใคร
นะอย่าลืมนะครับอยากเป็นนักร้องเสียงดีต้องโหลดแอปนี้มาเลยนะครับแอป Star Maker สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย channel แล้วอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับสวัสดีครับสวัสดีวันอังคารแบบนี้ครับน้องๆครับโอ้โหนะฮะเป็นยังไงบ้างครับสบายดีกันหรือเปล่านะครับเอาละครับน้องๆครับและสำหรับวันนี้นะครับโอ้โห นี่ครับ เนซึโกะนะครับโอ้โหจากดาบพิฆาตอสูรนะครับยังไงครับมายังไงครับนี่วันนี้นะฮะโอ้โหวันนี้นะครับพี่สบอยนะครับเอ่อเนื่องจากตอนนี้เนี่ยยังไม่มีตัวละครอะไรเข้าใหม่นะฮะพี่สบอยนะครับว่างๆนะครับก็เลยลองทำการทดลองไปทดลองมานะครับลองเอาน้องเนซึโกะของเราเนี่ยนะฮะไปรวมร่างกับพวกตัวละครเทรเวอร์เฮนเดอร์สันดูนะครับทีนี้พอรวมร่างไปรวมร่างมานะครับพี่สบอยนะฮะไปเจอการรวมร่างอันหนึ่งนะครับที่เอ่อมันดูแล้วน่าสนใจดีนะครับพี่สบอยนะครับก็เลยมาทำเป็นคลิปนะครับให้น้องๆดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับว่าถ้าเนซึโกะเราเนี่ยนะฮะไปรวมร่างกับเหล่าเทรเวอร์เฮนเดอร์สันนะครับจะออกมาเป็นลักษณะอะไรยังไงบ้างนะครับเอาละครับไม่รอช้านะครับถ้าพร้อมแล้วตามไปดูกันเลยเอาตัวแรกนะครับเริ่มไปเลยครับ Anxious Dog นะครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดินหนี แม่นะ Anxious Dog นะครับบอกเรียกผมก็ไม่เคยเรียกออกมาต่อสู้เลยนะฮะทีคอนเทนต์อย่างนี้นะ <laughs> ดันเรียกผมออกมาอ้าวนะครับลองให้ Anxious Dog นะครับรวมร่างกับเนซึโกะดูหน่อยครับจะออกมาเป็นยังไงนะฮะโอ้เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวนะฮะโอ้โห Anxious Dog เรานะครับอยู่ดีมีชุดใส่กับเขาแล้ว <laughs> แล้วผมตั้งเลยนะครับ <laughs> Anxious Dog เรานะครับโอ้โหนี่ฮะจากหมาโครงกระดูกนะครับกลายเป็นหมาพังไปเลยทีเดียวนะครับ <laughs> โอ้โหผมตั้งกันเลยทีเดียวนะครับแม่นะครับอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเนซึโกะกับ Anxious Dog นะครับเอาทีนี้ต่อไปครับอยู่ใกล้ๆไม้ใกล้ๆมือก็มาเลยนะครับเบมอดนะฮะอ่ะนะครับเบมอดนะครับถ้ารวมร่างกับน้องเนซึโกะของเรานะครับจะออกมาเป็นยังไงนะครับเอาละครับพร้อมนะฮะพร้อมแล้ว ไหนเนซึโกะอย่าเพิ่งขยับ ชึบ รวมแล้วนะครับไม่เกิดผลอะไรนะครับน้องเนซึโกะไปยืนอยู่กับด้านล่างแบบนี้นะครับแหมอาจเป็นเพราะว่าเบมอดนั้นตัวใหญ่ไปก็เป็นได้นะครับเอาต่อมาเลยครับบิ๊กชาลีนะครับบิ๊กชาลีกับน้องเนซึโกะจะเป็นยังไงนะฮะอ่ะเตรียมดูกันครับน้องเนซึโกะเราจะกลายเป็นวัวแล้วนะฮะโอ้เดี๋ยวนะ โอ้รวมไม่ได้นะครับไปอยู่ด้านใต้คล้ายๆกับเบมอดเมื่อกี้เลยนะฮะโอเคครับถ้างั้นโมเดลไหนที่มันรวมกันไม่ได้นะครับเดี๋ยวพี่สบอยจะขอข้ามขั้นตอนไปเลยแล้วกันนะครับต่อมาครับเจอกับโบนสเวิร์ดหน่อยนะฮะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่พี่สบอยไม่ได้หยิบมาเล่นเลยนะครับโบนสเวิร์ดนะครับเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูมีอนาคตครับ <laughs> ดูเหมือนจะมีอนาคตนะครับเอาไปครับ ว้าวนี่นะฮะ เนซึโกะกับโบนสเวิร์ดเรานะครับกลายเป็นอะไรไปแล้วครับ โอ้นี่ฮะอสูรเวอร์ชั่นใหม่นะครับโอ้โหนี่ครับผมทะลุออกจากเบ้าตาของโบนสเวิร์ดกันเลยทีเดียวนะครับแม่นะฮะอ่ะอย่างนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับถือว่าผ่าน ลองเป็นการ์ตูนแคทดูบ้างครับว่าถ้ารวมกับเนซึโกะจะรวมได้ไหมนะฮะ เอาครับการ์ตูนแคทกับเนซึโกะนะครับ ว้านะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเนซึโกะไปมุดอยู่ในท้องการ์ตูนแคทแบบนี้นะครับ เอาละครับและถ้าชิคเก้นโกสนะครับรวมร่างกับเนซึโกะจะเป็นยังไงนะครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะดูมีอนาคตนะครับดูมีอนาคตไปครับ โว้วนี่ฮะ ชิคเก้นโกสเรานะครับเอ๊ะ <laughs> เดี๋ยวตรงนี้อะไรนะฮะ ตูดของชิคเก้นโกสเรานะครับเอากระโปรงเนซึโกะมาใส่ซะงั้นนะครับโอ้โหนี่ฮะเนซึโกะกับชิคเก้นโกสนะครับ เราจะต้องเอาคอสตูมแมนเป็นต้นแบบนะครับแล้วน้องเนซึโกะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีอนาคตมีอนาคตนะฮะไปครับ ว้าวเดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวนะฮะ ลักษณะจะคล้ายๆกับชิคเก้นโกสเลยนะครับผมยื่นออกมาด้านหน้าแบบนี้นะครับและกลายเป็นว่าพี่คอสตูมแมนเรามีมือกี่อันครับเนี่ยนะมีมือยื่นออกมาแบบนี้ด้วยนะครับแล้วใส่กระโปรงแบบนี้นะฮะโอ้โหนี่นะฮะเนซึโกะกับคอสตูมแมนนะครับ เอาครับมาลองตัวที่มันรูปร่างประหลาดประหลาดขึ้นมาหน่อยนะฮะอย่างคันทรีโรดครีเอเจอร์นะครับไปครับ เฮ้ยเฮ้ยชึบเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยว อันนี้ดูดีครับอันนี้ดูดีนะฮะดูรวมร่างได้สมส่วนนะครับนี่นะฮะ เนซึโกะเรานี่คว่ำหัวแบบนี้นะครับเอาแล้วนะครับคว่ำหัวแบบนี้แล้วนะฮะโอ้แล้วมีชุดมีอะไรแบบนี้ด้วยนะฮะ เอาครับเฮดไลท์นะครับถ้ามารวมร่างกับเนซึโกะนะครับจะเป็นยังไงนะครับอ่ะนะครับหยิบเนซึโกะซากมาหนึ่งตัวครับ ไปแล้วครับอ๋อเดี๋ยวเชอะ นี่นะฮะ โอ้อะไรครับนี่นะฮะ เท้าเนซึโกะทำไมกลายเป็นแบบนี้นะครับแล้วใส่กระโปรงด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวนะมีถุงเท้าแบบนี้ด้วยนะฮะ เอาละครับเนซึโกะกับเฮดไลท์ออกมาเป็นอะไรครับว้าวนี่นะฮะโอ้ยคล้ายๆกระสือเหมือนกัน <laughs> นี่นะมีหัวมีไส้แบบนี้นะครับแล้วก็มีที่สำคัญมีหัวหลอดไฟยื่นออกมาแบบนี้ด้วยนะครับโอ้น้องเนซึโกะเรานะกลายเป็นเป็ดหัวงูไปแล้วนะครับนี่นะฮะการรวมร่างระหว่างเฮดไลท์กับเนซึโกะนะครับถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ เอาละฮะแล้วตัวละครอีกตัวที่พี่สบอยได้เกริ่นไปก่อนหน้านะครับว่า จับเนซึโกะมารวมร่างกับคนนี้แล้วก็ดูแปลกตาดีนะครับนั่นก็คือ Siren Head นั่นเองนี่นะครับเดี๋ยว Siren Head นะครับรวมกับเนซึโกะนะครับจะเป็นยังไงนะครับ ปัง นี่นะฮะลักษณะจะออกมาคล้ายๆกับ เป็ดหลอดไฟนะครับกับเนซึโกะเลยนะครับแต่ว่านี่นะครับเนซึโกะกับ Siren Head เนี่ยจะสูงกว่านะครับนี่ฮะเนซึโกะ Siren Head ก็มานะครับโอ้แต่เวอร์ชั่นนี้นะน่าจะขาวกว่านะครับเพราะว่าไฟส่องหน้าอยู่ นี่นะฮะมีไฟสองหน้าโดยโดยส่วนตัวนะครับจากเฮดไลท์นั่นเองนะครับแต่ดีนะครับได้เป็นลำโพงไปนะครับก็คือได้ตัวสูงกว่าไปนั่นเองนะครับ ลองส่งนะครับ Dark Siren Head นะครับที่มีหลายหัวแบบนี้นะครับรวมร่างกับเนซึโกะดูบ้างนะครับอาจจะมีอะไรเจ๋งๆนะครับไปครับ เฮ้ยชึบ ว้าวนี่นะฮะ กลายเป็น Dark Siren Head มีเสื้อคลุมใส่นะครับ <laughs> Dark Siren Head พิฆาตอสูรนะครับก็มานะครับและแถมหัวของน้องเนซึโกะเข้าไปอีกหนึ่งหัวแบบนี้นะครับ เอาละครับทีนี้มาลอง Siren Head Blood กับเนซึโกะดูบ้างนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะอ่ะอ่ะเดี๋ยวนะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ้เดี๋ยวนะฮะ น้องเนซึโกะเรานะครับ <laughs> อาจจะดูนั่งไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับนี่นะฮะ น้องเนซึโกะเรา <laughs> นั่งไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่นะครับอ่ะนะครับส่งคืนไปก่อนนะครับส่งคืนไปก่อนเห็นแบบหันหลังดีกว่านะครับ เอาฮะรอบนี้ลองให้ชาโดกับเนซึโกะดูบ้างนะครับเป็นไงครับ ชาโดกับเนซึโกะ <laughs> ไปไหนแล้วนะฮะ เดี๋ยวนะฮะจับตัวก่อนอ่ะนี่ครับจับได้แล้วนี่นะชาโดกับเนซึโกะเรานะครับกลายเป็นว่าเนซึโกะนะครับมีอะไรครับนี่นะฮะมีโบแบบใหม่เหรอหรือเป็นผมทรงใหม่นะฮะแล้วยืนนิ่งๆหน่อยครับโอ้โห นี่ฮะชาโดกับเนซึโกะเรานะครับกลายเป็นน้องเนซึโกะได้ได้โบอันใหม่ไปติดหัวแบบนี้เลยนะครับอ่ะนะครับไปได้ครับ อ่านะฮะลอง Siren Head Ice บ้างดูครับกับเนซึโกะนะครับ โอ้ยังไงครับว้าย เนซึโกะยูนิคอร์นก็มาแล้วครับ <laughs> นี่นะฮะอยู่ดีมีหนามงอกออกมาตรงหน้าผากแบบนี้นะครับโอ้โหน้องเนซึโกะกับ Siren Head Ice เรานะครับและดวงตาเขากลายเป็นอะไรไปแล้วครับกลายเป็นกล้องส่องทางไกล <laughs> มีส่องเห็นตาแบบนี้ด้วยครับน้องเนซึโกะนะครับโอ้ไม่ธรรมดานะครับเนซึโกะกับ Siren Head Ice ครับอ่ะนะครับเอาไว้ดีนะครับ แม่นะดูเหมือนเนซึโกะกับพวก Siren Head เนี่ยรวมออกมาแล้วตลกหลายแบบเลยนะฮะ เอานะครับส่งท้ายคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรานะครับปล่อยให้ตัวละครเทเวอร์ที่รวมร่างกับเนซึโกะนะครับลองสู้กันดูนะครับแล้วน้องๆลองเดากันดูนะครับว่าตัวละครตัวไหนนะครับจะเหลือรอดเป็นตัวสุดท้ายนะครับใครเดาถูกนะครับก็ขอให้สอบได้ที่หนึ่งไปเลยแล้วกันนะครับเอานะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับไปดูกันเลย ไปครับการต่อสู้ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับโอ้โหนะฮะตัวละครเทเวอร์รวมร่างกับเนซึโกะนะครับและดูเหมือนตอนนี้นะครับแก๊ง Siren Head เนซึโกะนะครับจะได้เปรียบตัวละครอื่นๆค่อนข้างเยอะนะครับ โอ้โหจัดการเรียบหมดเลยนะครับ นี่นะฮะ เอาละฮะ โอ้จะเหลือใครให้สู้ครับกับแก๊งสุดหล่อเท่แบบนี้นะครับโอ้แล้วก็เป็นที่แน่นอนนะครับว่าค่าพลังของเหล่า Siren Head นั้นมีมากมายเหลือเกินนะครับรวมถึงเขามีกันหลายตัวนะครับแหมเขาเป็นเผ่าเดียวกันนะครับก็เลยคว้าชัยชนะในรอบนี้ไปนะครับ เอาละครับน้องๆครับและสำหรับคลิปการรวมร่างนะครับระหว่างตัวละครเทรเวอร์ เฮนเดอร์สันกับเนซึโกะนะฮะวันนี้นะครับก็ได้จบลงแล้วนะครับขอบคุณน้องๆทุกคนที่ติดตามดูช่องสมบอยกันโดยตลอดนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามดูกันต่อด้วยละกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ